อ่ะครับผมกราบสวัสดีครับพี่น้องครับนะครับผมที่กำลังติดตามรับชมช่องไทยอีสานบ้านเฮาอยู่สุขุสุขคนครับพี่น้องนะครับ พบผมกับป้าอาทิตย์ครับทีมงานไทยอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องนะครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งการยกยอยกสะดุ้งครับพี่น้องนะครับอยู่โซนพี่ละพี่น้อง บ้านดงไร่ครับพี่น้องอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ มาผมมาพบกับน้องหยังครับท่านนั้น น้องเบ้นบ่ แม่นครับผมมาเบิ่งน้องเบ้นครับกำลังจะยกครับผม น้องเบ้นครับ คือห้องแห้งแท้ เสียงเซ็กซี่ไหมครับผมกำลังจะแบกกล้องกายไปในเสียงบัดเดี๋ยวผมเบรกเลยพี่น้อง เสียงเรามีเสน่ห์เรียวเฮ็ดให้ผมสะกดผมให้หยุดได้นะครับ น้องเบ้นน้องเบ้นน้องเบ้นบ่ชื่อ เป็นภาษาไทยกันว่าน้องเบ้นเนี่ยเนาะ พี่น้องเบิ้งน้องเบ้นถือพี่น้อง เบิ้งครับผมนะครับ พี่น้องคนนะครับ ครับผมนี่ครับบาทละครึ่งโลพี่น้องบาทละครึ่งโล บาทละครึ่งโลพี่น้องนะครับนี่ ถืออีหลีพี่น้องถืออีหลีไม่ได้ถืออีเหลนนะครับ น้ำห้วยกำลังมาครับไหลลงไปใส่ไปเข้าไอ้ เครื่องลำเปล่าครับพี่น้องนะครับ เอาลุ้นกันไปลุ้นกันไปนะครับ นี่นะครับกับอีกสะดุ้งฟังพุ่นครับน้องเบ้นนะครับน้องเบ้นอยู่จังหวัดใด จังหวัดเดียวกันมีบ่ล่ะมีแต่จังหวัดไอ้คือเป็นจังหวัดที่79 78บ่ จังหวัดเดียวกัน โอ้จังหวัดเดียวกันครับน้องแว่น โอ้ยผมก็หาอยู่จังหวัดเดียวกันจังหวัดใดน้อนี่ เห็นแต่ว่าบึงกาฬเป็นจังหวัดสุดท้ายจังหวัดเดียวกันสิเป็นสุดท้ายอีกบ่ <laughs> อ่ะเบามวนเนื้อหัวมวนกันไปนะครับเบิ่งจังหวัดนี้ถือว่าน้องเบ้น ถือว่าน้องเบ้นจังหวัดนี้ เอาได้พอได้เก็บอยู่ เอา ลุ้นกันไปพี่น้อง เสียงป่าห้องไหมโอ้ ครับผมอ่ะลุ้นกันไปเด้อพี่น้องเด้อ ฮะ ผู้ใดแว่นบ่ โอ้ดงแว่นถือคักอีหลีเด้ มาลุ้นกันพี่น้องครับก็น้องเบนครับน้องเบน ออกมาท้ายสุดครับนะครับ ห้วยนี้มันไปจดกับไอ้ คำศิลาพี่น้องนะครับผมนะครับ ที่ขี่เรือเข้ามาครับเป็นห้วยเดียวกันโดดแล้วพี่น้องโดดแล้ว นี่โดดดีวะ นี่โดดดีวะพี่น้อง พี่น้องมึงครับบัดนี้ เบิ่งป่าเราได้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นนะครับเอาดงเดงดงเดงดงเดง ดงเดงดงเดงดงเดง อู้ยเพิ่นครับผมอ่อนซ้อนครับ เอานี่ครับผม ลุ้นกันไปลุ้นกันไปครับผมนะครับ นี่ครับ เอ๊บ ทีมงานสกลนครครับพี่น้อง ผมโมเรียนที่ชื่อว่าจังหวัดเดียวกันจังหวัดใดนะครับผม จังหวัดเดียวกันกับน้องเบ้นนะครับผมน้องเบ้นอยู่ฟังผมนี่แหละนะครับอันนี้น้องเบ้น เอาแล้วสิไปใส่แล้วนี่คือเอาขึ้นแล้วน้องเบ้นสิไปเฮ็ดหยังล่ะ ฮะ สิลงเฮ็ดหยังก่อนน้อง คนสวย โอ้มันติดนี่มันติดอันนี้ โอ้ น้ำพัดไปมันถือพุ่นเนาะ โอ้มันเฮ็ดง่ายๆพี่น้องกว่าสิได้นะครับนะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง เพราะมันง่ายๆเรื่องง่ายๆที่พี่น้องเด้อกว่าสิได้ นกสะดุ้งเนี่ยต้องแต่งนะครับ ครับแต่งลงไปแต่งนะครับ แต่งเติบผลให้พี่น้องนะครับเพราะว่าขันยกมันทั้งพี่เนาะ ยกตัวอยู่พี่นะครับมันก็ไหลไปพุ่นนะครับน้ำมันไหลลงไปทางเขื่อนครับผม คนมากำลังมาครับ ครับผมเบิ้งน้องเบนพี่น้องเบิ้งน้องเบน โอ้ใจเอาครับสุดยอดสุดยอด อันนี้คือเอิ้นยังเนาะนี่ มองได้นะครับนี่ พี่น้องน้องเบนกำลังลื้อ สถานที่อยู่ คุณนะครับกำลัง คุณครับจังหวะนี้ก็ถือพี่น้องถืออยู่ครับเนี่ย รุ่นพี่น้องหลายๆซ้ำใดนะครับ ถือทุกบาทแหละพี่น้องนะครับถือทุกบาทนะครับ เนาะค่อยรุ่นกันครับ อุ้ยเบิ่งจังหวะนี้พี่น้อง ถือคือกันละครับผมนะเอา มันครับผม น้องเบนครับผม เบิ่งจังหวะนี้ครับพี่น้องนะครับเป็นยังไงครับผม เอ๊บ อุ้ยปลา เบิ่งครับผมปลาขาวอีแปงครับปลาขาวอีกีครับเพื่อจะใส่ตัวยังไงงามๆครับพี่น้องนะครับ ปลาขาวกีพี่น้องนะครับมันใส่ตัวน้อยเด้พี่น้องนะครับตัวบักง่ายๆงามๆนะครับนี่นะครับ สุดยอดครับผมสุดยอดนะครับ นะรุ่นกันไปยาวๆครับผมกับน้องเบนครับผมนะครับ แต่พอได้เก็บกันอยู่นะครับผมนะครับ จังหวะนี้ก็ถือพี่น้องครับเอาแต่เสียวพี่น้องครับตอนนี้นะครับผม นะครับถือดีครับถือดีนะครับ พอได้ตักอยู่ครับ อันซ้อนอันซ้อนอุ้ยจังหวะนี้ไหม ไอ้เนี่ยพี่น้อง บังกล้องพอดีเอา อีกจะคลิปกันครับอีกจะมาคนครับน้องเบนครับพี่น้องนะครับ ฮัลโหลครับงานมาข้างล่างครับพี่น้องกุ๊กกูบาลาโลบาลาเครื่องโลครับงานมาเลยครับ ลงมาพี่ เบื้องครับจังหวะนี้พี่น้องน้องเบนครับพี่น้อง พี่ครับผม ทุกพี่น้องครับผม ครับผม คักคักคักพี่น้อง ไอ้เนี่ยพี่น้องไอ้เนี่ย เอา อยู่ไกลพี่น้องนะครับจังหวะนี้ก็อยู่คนละฝั่งนะครับผมกับมืดนะครับมันย้อนแสงจักหน่อยครับตะเวนที่ตกดินแล้วครับผมนะครับ อ่ะ คือเก่าล่ะครับน้องเบนก็ถึงนะครับผมเนาะจังหวะนี้ก็จะได้อำลาพระจากพี่น้องไปก่อนนะครับเนาะนะครับ พอกันใหม่คลิปหน้าครับผมครับสำหรับคลิปนี้อำลาพระจากไปก่อนสวัสดีครับผม